สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ F Talk อย่างที่รู้กันครับ โครงสร้างพื้นฐานอย่างหนึ่งที่เอื้อให้การทำงานในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ก็คือระบบอินเทอร์เน็ตเนาะ แน่นอนครับ มนุษย์เราย้ายชีวิตไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตมากมายมหาศาลเช่นกันฮะเมื่อ คนเราย้ายไปทำกิจกรรมต่างๆบนออนไลน์ อาชญากรมันก็ตามมาครับการก่อเหตุในโลกของออนไลน์ด้วยระบบอินเทอร์เน็ตด้วยวิธีการทางไซเบอร์ก็เป็นสิ่งที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นวันนี้ครับดีมากๆเลยเรามีผู้เชี่ยวชาญจากตำรวจไซเบอร์มาเป็นแขกรับเชิญให้เราครับ ยินดีต้อนรับกับพี่บาสครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อาร์ต
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ชมขอแสดงความยินดีด้วยครับกับ10,000 sub นะจากใน TikTok เห็นอยู่แวบอยู่ครับแล้วก็ ช่อง YouTube นี่น่าจะ6-7 พันแล้วมั้งใช่ไหมฮะ
ครับ
ดีดีฮะแต่มันขึ้นช้านะ sub เนี่ยผมว่ามาทำเรื่องวิชาการนะถ้าทำแนวตลกนี่น่าจะเป็นแสนแล้วนะตอนนี้นะ
เออ
<laughs> กลับไปทำแนวตลกเนี่ย
เออ น่าจะเข้าทางกว่า
ครับผม ก็สวัสดีครับผมพันตำรวจโทกิติคุณสร้อยมาลีนะครับปัจจุบันก็เป็น รองผู้กำกับการสอบสวนนะครับที่กองกำกับการ3กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี5นะครับตำรวจไซเบอร์นะครับผมตอนนี้ก็คือที่รับผิดชอบหลักจริงๆก็คือเป็นหน้างานสอบสวนนะครับแต่ว่าเนื่องจากตำรวจไซเบอร์เนี่ยเหมือนจะยังไงอ่ะพี่อาร์ตมันเป็นงานเฉพาะทางอ่ะที่มันต้องใช้โน้ตฮาวบ้าง
อืม
ทีเนี้ยมันจะมีพี่ๆที่แบบเขาอายุมากแล้วอยู่โรงพักมา
ครับ
ทั้งชีวิตอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ถนัดอันนี้เราไม่ได้ว่ามันซึ่งมันเป็นไปได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ50-60อีก3-4
<laughs>
ปีพี่ๆเขาก็เกษียณแล้วเงี้ยจะให้เขาลงมาคุกคีตีโมง มาไล่ล่าอาชญากรในเทคโนโลยีอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ค่อยถนัดแต่ถามว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยการสืบสวนสอบสวนเนี่ยในทางพื้นราบอะไรอย่างเงี้ยที่เราใช้กันมาตลอดเนี่ยมันก็ยังจำเป็นนะครับมันก็ยังจำเป็นมันยังใช้ได้แต่ว่ามันจะดีกว่าถ้ามันสามารถที่แบบใช้การสืบสวนทางเทคโนโลยีเข้ามาควบคู่นะครับโดยเฉพาะการใช้
อืม
AI ในอนาคตเพราะว่า
อืม
ตอนนี้อาชญากรเนี่ยถึงขั้นใช้ AI เข้ามาหลอกลวงพี่น้องประชาชนแล้วนะฮะ
อืมว้าวนะครับ อืมเป็นการ introduction ที่น่าสนใจมากบทบาทของพี่บาสก็
<laughs> ครับ
เป็นทีมสอบสวนเนาะอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เนาะอาชญากรรมเทคโนโลยีเนาะ
ครับครับ
อืม คราวเนี้ยครับถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับการเอาตัวรอดจาก ภัยทางไซเบอร์ทั้งหลายเนี่ยพี่บาสพอจะมี short brief ให้กับท่านผู้ฟังไหมครับ
จริงๆเข้ามาอยู่ที่กองบัญชาการไซเบอร์เนี่ย3 ปีเข้าปีที่4นะครับก็ตั้งแต่ตั้งบชใหม่ๆเลยนะครับก็ย้าย ย้ายออกมาจากตม.ตอนนั้นก็เป็นชุดแรกๆที่เข้ามานะครับมาหาความรู้เอาข้างหน้าเหมือนกันปีแรกปีสองก็งงงเงยเงยกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอถึงตอนเนี้ยเราค่อนข้างอยู่ตัวในเรื่องงานสืบสวนสอบสวนนะครับแต่ว่าที่เห็นเลยก็คือผู้เสียหายนะครับที่ยังโดนหลอกยังอะไรเนี่ย มันมีมาตลอดอย่าง call center เนี่ยจริงๆพี่อาร์ตตั้งแต่เราร้อยตรีร้อยโทใหม่ๆเป็นพนักงานสอบสวนโรงพักกันเนี่ยผ่านมาถึงวันนี้15ปี20ปีแล้วก็ยังมีอยู่
อืม
นะครับยังมีอยู่เพียงแต่ว่ารูปแบบการหลอกเนี่ยมันเปลี่ยนไป เมื่อก่อนมันแค่พิมพ์ข้อความ
ครับ
เป็นภาษาอังกฤษกับแอป
อืม
Translate ทั่วๆไปแอปแปลภาษาทั่วๆไปแล้วก็ส่งภาษางงๆง่อยๆมาให้ มาหลอกลวงเหยื่อนะครับทุกวันนี้ไม่ใช่ละส่งลิงก์ส่งไลน์ นะครับในอนาคตเนี่ยจะมีถึงขนาดว่าวิดีโอคอลคุยกันมีเสียง ที่เป็นเสียงของบุคคลนั้นจริงๆมีรูปหน้าที่
อืม
deepfake มาที่เป็นรูปใบหน้าของคนนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะฝากอะไรเนี่ยต้องบอกว่า อือหือต้องระมัดระวังกันคือผมก็สงสารนะครับมาผู้เสียหายมาบางคนเนี่ยเขาก็กังวลจนแบบเป็น panic แล้วทุกวันเนี่ยพนักงานสอบสวนโทรไปติดตามให้มาส่งเอกสารเพิ่มเติมส่งหรือแม้กระทั่งให้มาสอบปากคำเนี่ยครับยังไม่กล้ารับสายเลยผู้เสียหายอะด้วยความที่กลัว panic ว่าจะโดนหลอกซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยคือกลัวไปหมดแล้วอย่างที่เห็นว่าแม้ว่า call center หรือกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้จะมีมานานแล้วนะ จริงๆแล้วแกนหลักรูปแบบเดิมๆเนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมคืออะไรคือหลอกให้เราโอนเงินไปให้นั่นแหละนะครับ
อืม
หรือถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาว่า ให้เรากดลิงก์แล้วดูดเงินแต่ว่ากดลิงก์ปุ๊บแล้วดูดเงินออกไปเลยเนี่ยซึ่ง จริงๆอ่ะบอกว่าจริงๆมันไม่มีอยู่จริงนะฮะ
ครับ
กดลิงก์อ่ะใช่เขาอาจจะเข้ามาควบคุมโทรศัพท์เราจริงๆก็ใช่แต่ว่าการเข้าถึงแอปธนาคารหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจำเป็นจะต้องได้รับการอนุมัติจากเราเพราะนั้นเราอาจจะเผลอไปกดรหัส หรืออาจจะเผลอไปสแกนใบหน้าให้คนร้าย เนี่ยครับ
อืมครับ
ที่อยากจะฝากที่อยากจะเป็นห่วงจริงคือ สถิติคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยใน 15-20 ปีที่ผ่านมากลับกันกับเพิ่มขึ้น
อืม
ตอนนี้มีคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่อยู่ในระบบรับแจ้งความออนไลน์นะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เราทำขึ้นมาก็คือwww.thaipoliceonline.com นะครับ เน้นย้ำตรงนี้อีกทีครับ www.thaipoliceonline.com เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ปลอมนะครับ ตอนนี้มีคดีอยู่ประมาณ 500,000 นะพี่ฮัน
โอ้โฮ
500,000 คดี
กลัวเดี๋ยว
500,000 คดี จำหน่ายไปแล้วเนี่ยประมาณ 160,000 ถึง 170,000 ไอ้คำว่าจำหน่ายเนี่ยมีทั้งส่งสำนวนไปแล้วนะครับ มีทั้งคดีสิ้นสุดเพราะผู้เสียหาย ก็
อืม
อาจจะเสียหายไม่เยอะก็ถอดใจไปเองไม่ตามแล้วขอถอนคำร้องทุกข์ไปจากพนักงานสอบสวนเลยก็ได้ ก็ 500,000 คดีเนี่ยอยู่ที่ตำรวจไซเบอร์เนี่ยประมาณแสนกว่า
อืม
นะครับบชนประมาณเกือบเกือบแสนที่เหลือก็กระจัดกระจายไปตามบชตัวเลขต่างๆนะครับ
ความเสียหายระดับ500,000คดีเนาะตีเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจได้ไหมพี่
เออปีที่แล้วน่าจะประมาณ20,000 ล้าน ครับ
What the hell
เนี่ยนี่
ครับ
คือแบบผลกระทบกับระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเราคือค่อนข้างหนักนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้มันควรจะเป็นปัญหาที่ <laughs> ที่ได้รับ การให้ความสำคัญมากกว่านี้อีกหน่อย
อืมใช่ไหม
นะ อืม
มันเป็นปัญหาระดับชาติเนาะมันไม่ใช่ว่า
ครับ เออฮะใช่
จะให้ตำรวจไซเบอร์องค์กรเดียวจัดการไม่ได้มันต้องเชิงระบบเนาะอืม
มันต้องเชิงระบบจริงๆครับเชิงระบบเพราะว่า
อืม
ทุกวันนี้ระดับผู้บังคับบัญชาของตลกับตำรวจไซเบอร์เนี่ยที่เขาคุยกันเนี่ยเขาพยายามปรับเปลี่ยนแก้ไขพัฒนาตลอดครับทำยังไงให้แบบความเสียหายหรือคดีเนี่ยมันลดลงแล้วก็คดีที่รับมาแล้วเนี่ยทำยังไงให้มัน สามารถสรุปสำนวนออก
อืม
ให้ได้เยอะที่สุดคือจริงๆมันก็แค่ลดตัวเลขอะพี่อาร์ต
ครับ
คดีมัน500,000ใช่ไหมตอนนี้มันเราส่งสำนวนหรือว่าสรุปสำนวนไปแล้วเนี่ยประมาณแสน แสนหก170,000คือต่อให้เราสรุปสำนวนได้เยอะแต่ถามว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผู้เสียหายอะต้องการจริงๆมันน่าจะเป็นเงินที่เขาเสียไปมากกว่ามันตามได้ยากมากผมว่านะไม่ถึง1%ด้วยซ้ำที่จะได้เงินคืนมีฮะมีแต่ว่า
อืม
น้อยจริงๆที่จะได้คืนเพราะว่ายังไงเพราะว่าเงินมันไม่ได้อยู่ในประเทศนะเงินมันออกไปแล้ว
ครับ
จริงๆอ่ะผมอยากคุยเรื่องนี้มากนะแต่เอาไว้ก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างจะกระทบกับหลายฝ่าย <laughs> แต่เอาไว้ก่อน
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวต้องเชิญเป็น
นะฮะโอเคครับ ครับ
episode ต่อไปเนี่ย
คือผมอ่ะเพิ่งกลับจากอเมริกาแล้วมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนที่เขาไปเรียนต่อปริญญาโทวิศวกรรมที่นู่นนะนะครับแล้วตอนเนี้ย เขาทำงานอยู่กับCyber Security ของอเมริกา
ครับ
นะครับซึ่งคุยกับเขาเขาบอกจริงๆแล้วอ่ะไอ้แก๊ง
อืม
call center หรือพวกมิจฉาชีพพวกเนี้ยมันเริ่มมาจากฝั่งนู้นแหละ เริ่มมาจากฝั่งอเมริกาฝั่งนู้นแหละก่อน
อืม
จะพัฒนา
อืม
รูปแบบต่างๆ แต่กลับกลายเป็นว่าผู้เสียหายในประเทศเขาอะมีน้อยน้อยมากจนถึงขั้นที่แบบมันไม่คุ้มไม่คุ้มทุนมันอ่ะไอ้มิจฉาชีพอะลงทุนแล้วแม่งหลอกหลอกแล้วไม่คุ้มทุน
ครับ
กลายเป็นว่าต้องเก็บมาที่เอเชียใช่ตลาดหลักเลยก็คือเนี่ยจีนญี่ปุ่นไทย
อืมเลยมาหลอกแถวนี้ ครับครับเดี๋ยว insight ตรงนี้เดี๋ยวขอเต็มเต็ม episode ต่อไปเลยพี่บาสเพิ่งเห็นใน
<laughs>
Facebook พี่บาสว่า พี่บาสเพิ่งไปเที่ยวสิงคโปร์มา
อ๋อฮะคืออย่างนี้ฮะ งานนะงานก็ชื่องาน Milipol Asia-Pacific and TechX Summit นะครับ คืองานเนี่ยเขามีมาตั้งแต่ปี
อืม
2005 แล้วคณะผู้จัดเนี่ยครับ เขาจะจัด 2 ปีครั้ง ปีนี้เขาจัดที่สิงคโปร์นะครับก็คือผู้จัดงานเนี่ยเขาจะเชิญ ผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยนะครับทั้งความปลอดภัยแห่งรัฐและก็ความปลอดภัยเอกชน มันมีทั้งการป้องกันรักษาความปลอดภัยภายในประเทศนะครับแล้วก็ต่อต้านการลุกรานอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ทางผู้จัดเนี่ยเขาทำหนังสือมาเชิญทางตลครับซึ่งทางตลก็ แต่งตั้งคณะขึ้นมานะครับตามหนังสือเชิญนะก็ มีตัวแทนของแต่ละหน่วยนะครับที่เป็นคณะจากไทยไปดูนะครับ ก็คือในงานเนี่ยเขาจัดเป็นเหมือนนิทรรศการนะครับแสดงมีทั้ง Hardware ซอฟต์แวร์ครับพวก Hardware เช่นแบบพวกอุปกรณ์หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับที่เป็นซอฟต์แวร์ก็เป็นระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับที่ ทั้งในทางในเชิงของการป้องกันแล้วก็ในเชิงของการต่อต้านนะครับการลุกลามการก่อการร้ายต่างๆนะครับไปเนี่ยก็ไปกัน3 วันนะครับ
ครับ
ที่ไปคือไปในงานเนี่ยทางเข้างานเนี่ยมีการสแกนแน่นหนามากนะครับไม่ใช่ว่าเอาเทคโนโลยีเอาอะไรมาโชว์แล้วแบบให้ใครก็ได้เข้าไปดูอย่างเงี้ยไม่ใช่
อืม
นะครับคนที่ไปเนี่ยจะต้องได้รับเชิญจากคณะผู้จัดงานนะครับ แล้วก็ต้องมีบัตรมีชื่อมีอะไรแล้วก็หน้างานต้องมีการสแกน
อืม
QR code ประจำตัวนะครับ ถึงจะเข้าไปได้นะฮะ ก็ 3 วันในวันแรกเขาก็พาเราไปดูที่จัดงานจัดอะไรนะครับที่พงที่พักแล้วก็แนะนำคณะของต่างๆนะครับพอวันที่สองเข้าไปดูงานเนี่ยโอ้โหก็ มีผู้ชมงานเนี่ยประมาณน่าจะสักหมื่นกว่าคนนะครับ มีบูธจัดแสดงต่างๆเนี่ยก็ประมาณ สัก 350บูธจาก 30กว่าประเทศ
อืม
หลักๆแล้วก็ตัวเก่งๆเลยถ้าเป็นพวกอาวุธอะไรก็อิสราเอล ฮังการีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาโชว์
อืม
ที่ผมชอบจริงๆนะถ้าเป็นพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ ถุงมือพี่อาร์ตถุงมือใส่ปุ๊บช็อตไฟ เมื่อก่อนเราอาจจะเห็นเป็นไม้งามนะไฟช็อตไอ้นี่แม่งถุงมือเลย
เฮ้ย ใช่
พอปุ๊บเป็นโปะปุ๊บช็อตคือไอ้อันนี้
ฝ่ามืออสนีบาต
เออ ไอ้เหี้ยอยากหาเลยแบบแม่งช็อตทั้งวันอ่ะคือแล้วใครเดินผ่านเขาก็กลัวกันเออ
เออ
อันนั้นเป็นตัวที่เป็น ฮาร์ดแวร์นะครับที่เป็น
อืม
แล้วก็อาวุธปืนอะไรอย่างนี้ก็มีครับอาวุธปืนโดรน
อืม
เราอาจจะเคยเห็นชุดเกราะบินได้ไอรอนแมนมาแล้ว
อ๋อพวกเจ็ตแพ็กอืม
เคยปี อ่าเคยเห็นปีนี้มีชุดเกราะที่อยู่ในน้ำเป็น
อื ม
ชุดเหมือนกันเลยแต่ว่าดำลงไปในน้ำ น่าจะเป็นพวก ทำลายหรือว่าเก็บกู้นะครับหรือ rescue
อืม
แล้วก็ กล้องวงจรปิดครับ CCTV ที่สามารถเลือกโหมดจากห้องควบคุมได้ว่าอันเนี้ยตัวนี้จะปรับให้ตรวจจับหาอะไรครับ ทุกตัวมีอินฟราเรดแล้วก็ จะ อย่างตัวที่เขาสาธิตเนี่ยเหมือนสิงคโปร์เนี่ยเขาซีเรียสเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็สาธิตเลยว่าตัวเนี้ยจับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วมันแอบมาติดตั้งไว้ในงานเนี่ยทั้งแบบภายนอกภายในนะ
อืม อืม
โอ้ เออแอบติดตั้งแล้วก็โชว์แบบโอ้โหแน่นอนแน่นอนดีขึ้น
สามารถ detect อะไรก็ได้ที่เขาเซตไว้
อ่าใช่ครับหาอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ใบหน้าแค่
อืม
เหมือนที่เราเห็นในหนังอะผ่านเดินผ่านกล้องปุ๊บก็รู้แล้วว่าไอ้นี่อยู่ที่นี่อะไร
อืม อืม
คิดว่าของไทยเราก็น่าจะเคยมีใช้เพียงแต่แบบว่ามันไม่ได้แบบใช้ได้ทุกหน่วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ไม่ได้แพร่หลาย
ครับ
ส่วนไอ้ตัวที่เป็นซอฟต์แวร์ปฏิบัติการเนี่ย ถ้าชอบจริงๆแล้ว ผมเข้าไปดูของ Cellebrite นะฮะ กับอีกตัว Cognyte เขาเป็นบริษัทคู่แข่งกันมาจากประเทศเดียวกันนะก็ของอิสราเอล Cellebrite เมื่อก่อนปกติรู้สึกเท่าที่เคยเห็นนะครับที่เคยใช้คือเราจะ resource ข้อมูลออกมาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถูกไหมฮะอย่างโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยมันก็ resource ข้อมูลออกมา ก็ทำให้เราเห็นว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่า ไอ้ตัวปฏิบัติการตัวใหม่ของเขาเนี่ยมันสามารถเอามาโยงเป็นแบบคล้ายๆ i2 อะครับ คือเอาข้อมูลจากในเครื่องเราเนี่ยครับ
อืม
แล้วมาขึ้นจอ
ครับ
แล้วเป็น i2 เลยว่าเราแค่ใส่โจทย์ไปครับ ก็คลิก add โจทย์เข้าไปว่า
อืม
เพิ่มสายโทรเพิ่มไลน์เพิ่มอะไรมันก็จะลิงก์ไปหมดเลย
อืม มันทำผังการวิเคราะห์ให้เลย
พังไปเลยหรือเพิ่มแอปพลิเคชันการเงินเข้าไปเนี่ยมันก็ขึ้นมาหมดเลย
อืม
อันนี้ของ Cellebrite ที่ผมว่าเอ้ยโอเคส่วนของ Cognyte เนี่ยเราลองโยนเบอร์โทรศัพท์ลงไปเบอร์หนึ่ง เข้าไปในเครื่องไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ครับมันขึ้นโชว์เลยว่ามึงอยู่ตรงเนี้ย
แตกตำแหน่งได้
อันนี้อันตราย เอออันนี้ค่อนข้างอันตราย
อืม ครับ
ค่อนข้างอันตรายถ้าเป็นของSomebody อะไรก็อันตรายอยู่
อืม
แต่ก็ถ้าสำหรับในทางการสืบสวนสอบสวนนี้โอ้ดีมากดีมากครับ
อืมใช้ประโยชน์ได้เยอะ
ชอบชอบครับไปชอบก็คือที่ไปวันที่สองเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่เลยครับหมดไปกับสองบูธเนี่ยครับ
วันที่สามอะฮะ
ผู้แทนจากหน่วยงานความมั่นคงต่างๆนะครับ Milipol เนี่ยก็คือชัดๆอยู่แล้วทหารและกับตำรวจ
ครับ
สองอย่างแล้วก็มีผู้แทนหน่วยงานความ ด้านการรักษาความปลอดภัยนะครับ หรือว่าความมั่นคงปลอดภัยแห่งมาตุภูมิอะไรเงี้ยครับ เขาจะมานั่งคุยกันเลยแล้วก็ มาเสนอนู่นนี่นั่นกันเพื่อให้ได้ข้อสรุปว่าเราควรจะ ในประเทศที่เป็น พันธมิตรกันนะครับ เขาจะทำอะไรยังไงให้มันแบบ
อืม
ปกป้องคุ้มกันประเทศ ประเทศพันธมิตรประเทศในกลุ่มของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ครับ เหมือนผู้บริหารของประเทศสมาชิกมาคุยกัน
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นผมเห็นเนี่ย นายทหารนายตำรวจอะไรเนี่ยแผ่แถบสองมือเงี้ยแปะอกอ่ะ ไปนั่งอ่ะก็คือแบบเอาใช้ได้แต่น่าจะใช้ได้แล้วก็ที่จุดสนใจหลักๆเลยจริงๆของวันที่สามเนี่ยก็คือมันเป็นเวที ของการ Presentation AI ครับซึ่งจริงๆทีมหลักของปีนี้ครับก็คือ การนำ AI เข้ามาใช้นะครับก็จะมีตัวแทนของบริษัทต่างๆขึ้นไปพูดว่า บริษัทของเขาเนี่ยใช้ AI ในการทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ว้าว
ซึ่งอันเนี้ยดีดีมากๆเลยดีมากๆที่ผมชอบที่นั่งฟังคือก็ไม่ได้นั่งฟังด้วยเพราะต้องเข้าใจว่าเราไปเป็นองค์คณะครับก็คือ
อืม
พี่ๆเขา move ไปไหนเราก็ move ตามเรา62นี่แทบจะเด็กสุดอ่ะมี63อยู่คนหนึ่งบ้างน้องสุดเออวิ่ง เป็นเนนเลย ที่น่าสนใจก็คือการไล่เส้นคริปโตพี่อาร์คริปโตเคอเรนซี
อืม
คือมันค่อนข้างจะตรงกับของผมโดยตรงนะเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมานั่งไล่กัน
อืม
manual น่ะก็คือจับจากระหว่างกระเป๋า A ไปกระเป๋า B เอาค่า hash มาใส่แล้วดูว่าไปไหนแล้วต้องมานั่งไล่ดูค่า hash ว่าเนี่ยตรงกันเป็นเส้นเดียวกันแล้วก็จาก B ไป C ไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่อ่ะโยนกระเป๋าตูมเข้าไปเนี่ยไปออกทะลุเลยว่าไปอยู่ตรงไหน
เห็นทั้งผาดเลย
ตอนนี้เป็นอย่างนั้นครับใช่ครับคือตัวเนี้ย
อืม
ดีมากที่อยากจะได้มาใช้ในงาน สืบสวนสอบสวนของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมากๆเพราะว่าตอนเนี้ยเงินไม่กดออกแล้วพวก
อืม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดีหรือพวก พนันออนไลน์ต่างๆก็ดีเนี่ยครับพอเงินเข้าบัญชีม้าแถวแรกวิ่งไปสองสามสี่ห้าเมื่อก่อนกดออกใช่ไหมฮะกดออกแล้วอาจจะโดนถือข้ามชายแดนไปหรือฝาก
อืม
Exchange เถื่อนชายแดนไปอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่แล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ พอไปปุ๊บก็เปลี่ยนเข้าคริปโตเลย
อืม
เข้าแถวสองแถวสามก็เปลี่ยนเป็นเหรียญคริปโตแล้วก็ไล่ไปแต่ว่า ก่อนหน้าเนี้ยพอเข้าคริปโตเนี่ย มันก็จะไล่ไปสุดแล้วก็มันก็จะมีคนไป KYC ออก เป็นเงินอยู่ดีเราก็จะตามไอ้ตัวนั้นได้ แต่ทุกวันเนี้ยเหมือนท่อคริปโตมันเหมือนเป็นท่อเก็บตังค์ไปแล้วพี่อาร์ต
อืม อืม
พอเงินไหลเข้าบัญชีม้าแถวสามแถวสี่แล้วเปลี่ยนไปไหลเข้าคริปโตเนี่ยคริปโตไปแถวหนึ่งแถวสองปุ๊บค้างเลย
ครับ
ค้างอยู่ในท่ออย่างนั้นไม่เอาออกไม่มีคนมาใครแค่ทีออกเราตามไม่ได้เว้ยสรุปว่าแทนที่จะกดเงินสดออกมาแล้วฝากแบงก์ก็ไม่ได้ต้องมาใส่ตู้เซฟไว้โดนจับโดนค้นทีนึงก็โดนตรวจยึดไปอะไรเงี้ยไม่เอาก็ค้างท่อไว้ในคริปโตไม่ได้หายไปไหนตัวเองถือ wallet เอาไว้
อืม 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 คากระเป๋าไว้
เออ คากระเป๋าไว้เป็นอย่างนั้นไป ซึ่งถ้าได้ตัวนี้มาไม่ว่าจะไปคาอยู่ตรงไหนแล้วเราสามารถรู้ได้
อื
ก็ดีใช่ครับ
มว้าวพี่บาสจับแนวโน้มอะไรได้ครับไองาน Milipol ที่ได้ไปเนี่ยมัน ทำให้เราเห็นอะไรในอนาคต
งานพวกเนี้ยมันตกผลึกมาจากในแต่ละปีสองปีเขาจัดครั้งอะนะครับอย่างปีหน้าเนี่ยจัดที่ฝรั่งเศส สองปีจัดครั้งแล้วเหมือนที่ผมบอกพี่อาร์ตเมื่อกี้ว่าพวกระดับผู้นำหรือว่า ผู้นำองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็เขาจะไปนั่งคุยกับ พวก ผู้ผลิตนะครับ บริษัทผู้ผลิตเนี่ย30
ครับ
31บริษัทที่มาเนี่ย ว่าเขาต้องการอะไรปีนี้เขาต้องการอะไรคุณเอาอันนี้มาเสนอได้ไหมและอีก2 ปีเนี่ยคุณเอาอะไรมาเสนอให้เรา เราต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตอนนี้เราแก้ปัญหานี่นี่นี่ไม่ได้ คุณไปแก้มาให้หน่อยแล้วอีก2 ปีเอามาเสนอแล้วเราจะซื้อ ตัวเนี้ยดีมากครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการตกผลึกจากผู้ปฏิบัติสู่ผู้พัฒนา
ครับ อืม
ผู้ปฏิบัติแล้วเอาปัญหาไปให้ผู้พัฒนาเพื่อไปพัฒนาตรงนี้มา
เหมือนไอตัว end user กับ dev มาเจอกัน
ประมาณนั้นฮะ
อืมว้าว
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ซื้อขายที่นั่นอยู่แล้วมันไม่มีขายไม่เขาไม่ขายปลีกด้วยนะต้องขายให้ระดับองค์กรแล้วไม่ได้ขายวันนั้นต้องคุณต้องมาคุยกันเซ็นสัญญากันนอกรอบอย่างเดียว ภายหลังจากงานคืองานนี้เป็นงานโชว์อย่างเดียวครับ
ครับใครชอบใครอะไรยังไงก็ไปจับ bilateral แล้วก็ดีลกันเองอืม
ใช่ ใช่ครับใช่
แน่นอนครับเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยพี่บาสจะมาพูดคุยกันเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์แบบเจาะลึกแล้วก็จะมาแนะนำแล้วก็มาเล่า solution ให้ฟังว่ามันควรจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยวิธีการอะไรยังไงอาจจะเป็นเต็มๆในตอนต่อไปนะครับ สำหรับตอนนี้พี่บาสอยากจะมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมฮะ
ถ้าให้ฝากในเรื่องของงานป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีจริงๆนะครับก็คือ อยากให้ น้องๆนะครับที่เป็นเจ้าที่ของเราเนี่ยครับศึกษาตรงนี้ให้รู้ไว้นะครับคือในอนาคตเราได้ใช้แน่นอนนะครับเรื่องที่หมายถึงก็คือการนำ AI เข้ามาใช้ในองค์กรอาชญากรรมทั้งหลายเนี่ยครับ ทั้งเรื่อง call center ก็ดีที่โหเปลี่ยนรูปแบบไปรวดเร็วเหลือเกินนะครับที่ต่อไปอาจจะ มีคนวิดีโอคอลมานั่งคุยมานั่งซูมกันอย่างผมกับพี่อาร์ตเงี้ย
อืม
หรือในที่ทำงาน 4-5 คนซูมกันโดยที่อีก4คนเนี่ยเป็น AI หมดเลยแล้วเราเป็นไอ้นี่คนเดียวนะครับโดนหลอกอยู่คนเดียวเงี้ยอันนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนเราเป็นเจ้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องรู้เลยฮะเรื่องพวกนี้ต้องรู้เลย
อืม
ต้องถ่ายทอดพี่น้องประชาชนให้ได้ครับแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยต้องรู้ทิศทางตรงนี้ครับ นี่คือแนวโน้มในอนาคตไม่ได้ไกลเลยครับปี2ปีนี้เจอแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยเนี่ยยังไงก็ตามเขาสิ่งที่เขาอยากได้คืออยากให้เราโอนเงินไปให้ โอนให้ยากๆหน่อยนะโอนเงินเนี่ยโอนยากๆหน่อย
ครับ พี่บาสเจอสาวๆขอตังค์เนี่ยโอนไวไหมฮะ
ไม่มีอะครับโอนไปในเช็คบัญชีก่อนแน่นอนเดี๋ยวนี้แค่เอาบัญชีไปโยนใน Google ก็ขึ้นแล้วนะครับว่าเป็นบัญชีโจรหรือเปล่านะครับบัญชีหลอกลวงหรือเปล่า
อืม มี watch list มี
แต่ถ้า โดนขึ้นมาจริงๆก็โทรหาปังเลยครับ1441ปังเรารับสายอยู่แล้วถ้าใคร
อืม อ๋อ
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีโทรไป call center นะครับ1441หรือแจ้งความออนไลน์ที่
ครับ
www.thaipoliceonline.com
มีแค่เบอร์โทรฮอตไลน์ที่ว่านี้กับเว็บไซต์ทางการ สองช่องทางนี้เท่านั้น
ครับ ไม่นั้นก็ walk in ไปเลยฮะที่ทำการ
ขอบคุณพี่ป้าครับขออนุญาตที่ให้เกียรติมาในรายการครับครับ
ครับผมครับ ครับ ครับผม
ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เราสูญเสียกับในเรื่องนี้มากเกินไปแล้วนะครับก็เลยต้องมาช่วยกันยกระดับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้สังคมปลอดภัยขึ้นนะครับทำสังคมให้ปลอดภัยไปด้วยกันครับ Make the world a safer place บ๊ายบายสวัสดีครับ